เนี่ยครับผมไม้ไผ่โปกครับไผ่โปกนี่มันคล้ายๆกับไผ่หกแต่ว่าไม่ใช่ไผ่หกนะ เนี่ยอันนี้ลำนี้ก็แก่แล้วครับเนี่ย กอนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วเก้านิ้วได้ครับผมแต่ละอัน แต่ละอย่างนะไม้ไม้ไม้ไผ่โปกนี่จะเป็นไอ้ที่ว่าเอาไปทำงานโครงสร้างอะไรได้ครับผมลำ เบิ่มเลยครับอันนี้ประมาณสักเก้าแปดแปดนิ้วเก้านิ้วได้ครับเนี่ย ลำนี้นะครับเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็พอใช้งานได้นะวิธีเลือกมันเราเราเลือกไม้เราจะเอาเลือกไม้แก่ๆอย่างนี้นะ เวลาเอาไปขึ้นงานโครงสร้างเนี่ยครับ ไผ่ปลวกนี่ ใช่ว่าจะปลูกได้ได้ทุกที่นะอากาศต้องเย็นพอสมควรนะครับ ถ้าอากาศไม่เย็นอากาศร้อนๆแรงเงี้ย ไม้ไผ่พวกนี้มาเขาจะไม่ค่อยขึ้นนะ นะครับถ้าอยู่แถวทางภาคเหนือ ภาคอีสานภาคใต้นี่น่าน่าจะได้นะครับผม มันจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกไผ่ไผ่ตรงนั่นแหละครับแต่ว่าไม่ใช่ไผ่ตรงนะไม่ใช่ไผ่หก อาจจะเป็นเลือกเรียกชื่อเฉพาะออกมาของเขาอย่างเงี้ยเนาะไผ่โปกอย่างเงี้ยแต่ว่าไผ่หกก็ว่าได้นะ เป็นตระกูลเดียวกัน ไผ่พวกนี้เขาจะเรียกว่า ไอ้จะมีแถวภาคแถวภาคเหนือจะเยอะครับ ไม้ลำแก่ๆแล้วก็เราต้องคัดเอาเดี๋ยวกอนี้ไม่ได้ตัดมานานมากแล้วครับเนี่ย กอนี้น่าจะมีประมาณร้อยกว่าลำได้มั้งเนี่ยที่เห็นอยู่อยู่ตรงตรงนี้นะ อ่าแล้วที่เขาก็อ่าแบ่งขายสางไม้ไผ่มันต้องสางกอบ้างครับผม ถ้าเราไม่สางกอเลยนะ ไม้ไผ่พวกนี้มันมัน ตรงกลางมันจะตัดยากครับผม เนี่ยอย่างนี้ก็สวยเจ้าของเขาก็ไม่อยากขายเนาะ โอ้กอนี้มีเป็นร้อยกว่าอีกสักสี่ห้าปี กอเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นยี่สิบเมตรเลยอย่างเงี้ยอย่างกอนี้เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่าเจ็ดเมตรนะครับเนี่ย อ่ากอเดียวนี่ตัดใส่คันรถสิบล้อยังยังไม่หมดเลยกอกอเดียวเลยนะ ครับมันอยู่ที่ว่าไอ้ ไอ้ อยู่ที่การบริหารจัดการอย่างการกระสวนที่ที่สวนของผมนี่ส่วนมากจะตัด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 แต่งตลอดเวลาเลยนะ ตัดแต่งดูลักษณะโคนเนาะ ดูใกล้ๆตัวนี้มืดไปนิดหนึ่งครับผม โอ้ย แต่ทางภาคอื่นไม่รู้นะ ทางบ้านผมเรียกว่าไผ่โปกเนี่ยครับ ว่าภาคภาคอีสานภาคใต้ภาคกลาง ไม่แน่ใจครับผมแต่ละภาคเรียกชื่อจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไผ่ยักษ์น่านนะ อ่า แต่ที่บ้านผมจะเรียกไผ่โปกไผ่โปกไผ่หกไผ่ตรงเนี่ยแต่ลำต้นคล้ายๆกันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ข้อดีอันนี้จะเขาจะไม่ค่อยหนาไม่ลำจะไม่ค่อยหนาเหมือนกับ อ่าไผ่ไผ่ตรงนะไผ่ตรงจะเนื้อหนา อันนี้จะบางนิดหนึ่งตรงโคนมันนะครับ ตรงโคนตรงปลายมันจะลำลำจะบางๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าทำโครงสร้างอะไรได้ครับยาวประมาณสัก ยี่สิบสามสิบเมตรสบายๆเลยครับนี่นะ พุ่งชะลูดขึ้นไปเลยครับผม ใครชื่นชอบไผ่ใหญ่เนาะ ไผ่พวกนี้เขาจะชอบน้ำดินดี อุดมสมบูรณ์นะครับ โอ้ดูของผมวืด อ่ากับไผ่โปกครับผม